เมื่อก่อนพ่อชอบกินเหล้า แต่เดี๋ยวนี้พ่อไม่กินแล้ว เพราะว่าหนูขอให้พ่อเลิกเหล้าค่ะ หนูบอกพ่อว่าเปลี่ยนจากการดื่มเหล้า มาเก็บเงิน เพื่อให้หนูเรียน โดยที่ไม่ต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครค่ะ
ก็ขอเชิญชวนนะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับให้มาเข้าร่วมโครงการเลิกเหล้านะครับถือว่าเป็นสิ่งดีไหมเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับนะก็คือเราสามารถที่จะเป็นฮีโร่ให้กับลูกๆเขาได้เอาผมเป็นแบบอย่างนะครับเขาจะมองผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่ของเขาครับผม ผมได้ เข้าร่วมโครงการนะครับตั้งแต่ปี 53-54 นะครับเกี่ยวกับโพธิสัตว์น้อยลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้าส่วนหนึ่งก็คือ มีลูกสาวนะครับแล้วแกก็จะนอนคุกคีอยู่กับเราอย่างเงี้ยครับเขาจะถามว่าพ่อเนี่ย กินน้ำอะไรก็บอก น้ำชาน้ำเก๊กฮวยเชื่อไงอ้าวโอเคลูกก็ไม่สนใจพอโตขึ้นโตขึ้นขอให้ผมห้าเลยครับห้าใส่ปากใส่หน้าเขาเงี้ยบอกไม่ใช่ละ อันนี้เป็นเหล้าละเราก็ ถ้าเราอ่ะต้องการจะเป็นแบบอย่างกับลูกเงี้ยเลิกเหล้าเลยครับเลิกตลอดชีวิตนะครับคือจะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับอันนี้นะครับเกี่ยวกับเหล้าเบียร์เลยครับผม
ครอบครัวเราเนาะได้เป็นตัวแทนในโครงการพ่อแม่เลิกเหล้านะคะ ก็อยากจะเชิญชวน ครอบครัวอื่นเนาะที่อาจจะมีแรงบันดาลใจอยากจะทำอยากให้เห็นครอบครัวเราเป็นตัวอย่างแล้วเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับครอบครัวอื่นค่ะ
ที่คุณพ่อเลิกเหล้าอะค่ะหนูรู้สึกดีใจมากเลยค่ะที่พ่อเลิกเหล้าได้นะคะ ขอเชิญชวน พี่ๆน้องๆหรือว่าป้าน้าอาอะไร นะคะ ให้เข้าโครงการโพธิสัตว์น้อยลูกของพ่อแม่เลิกเหล้านะคะ ให้เป็นซูเปอร์ฮีโร่ของลูกๆหลายๆในของเด็กๆอีกหลายคนนะคะ
การรณรงค์งดเหล้าเข้าพรรษา เป็นเรื่องที่ เราทำสืบเนื่องต่อมาเป็นปีที่ 19 แล้วนะครับ เข้าสู่ปีที่ 20 ตั้งแต่ปี 2546 ช่วงเวลาเข้าพรรษาเนี่ยเป็นหมุดหมายสำคัญของสังคมพุทธ ก็มีความสำเร็จต่อเนื่องนะครับ มีภาคีเครือข่ายเข้าร่วมอย่างกว้างขวาง นอกจากการทำแคมเปญรณรงค์โดยตรงแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมในพื้นที่มากมายนะครับ ระดับชุมชนของชมรมคนที่ เลิกเหล้าได้แล้วแล้วมาช่วยคนอื่นนะครับ เราเรียกว่า ชมรมคนใจเพชรก็ดีนะครับหรือว่าการทำงานร่วมกับทางมหาดไทยเองที่เกือบ200 อำเภอนะฮะที่มีกิจกรรมเรื่องของดูแลลดละเลิกแอลกอฮอล์อย่างจริงจังเป็นต้นนะครับสำนักงานการศึกษาพื้นฐานเองในโรงเรียนต่างๆที่เด็กเยาวชนเขียนจดหมายชวนพ่อแม่เลิกเหล้าเป็นต้นครับ โดยในปีนี้เองเราใช้แนวคิดของเรื่องของซุปเปอร์แม่พ่อพอแล้วเหล้าเบียร์ใช้จุดแข็งของแรงกระตุ้นจากครอบครัวซึ่งได้เคยพิสูจน์มาว่าเป็นเงื่อนไขสำคัญเลยที่ทำให้พ่อแม่จำนวนมากเลิกการดื่มเหล้าได้นะครับ ดึงเยาวชนมาแล้วก็ดึงพลังบวกนี้มาครับ เป็นการต่อเนื่องจากปีที่แล้วซึ่งปีแล้วเองก็พบว่ามีผู้ที่เลิกเหล้าได้ตลอดพรรษาและจะเลิกต่อเนี่ยถึงประมาณ 6.6 ล้านคนก็ขอใช้โอกาสนี้นะครับในการเชิญชวนทุกภาคส่วนในสังคมไทยครอบครัวนะครับเข้ามาร่วม เชิญชวนการ เลิกเหล้าด้วยกันนะครับอาจจะผ่านทางโซเชียลมีเดียติดแฮชแท็กซุปเปอร์แม่พ่อพอแล้วเหล้าเบียร์หรือแฮชแท็กสสสด้วยนะครับในการที่จะ ส่งคำเชิญชวนนี้ขยายองค์กว้างไปสู่ครอบครัวไทยโดยรวมครับ